กลับมาสู่รายการจากใจถึงใจนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะคะเราได้ เห็นถึงการทรงสร้างของพระเจ้าตั้งแต่วันแรกถึงวันที่ 6 ซึ่งวันที่ 6 นะคะเราเชื่อว่าเป็นไฮไลท์แห่งการทรงสร้าง เนื่องจากว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์เรานะคะ แต่ในวันที่ 7 ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคะสำคัญมากสำหรับพระเจ้าและมนุษย์นะคะสำคัญเพราะอะไรเราไปติดตามด้วยกันนะคะในช่วงต่อไปค่ะ
คุณเชื่อหรือไม่ว่าหนังสือเล่มเล็กๆนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ พระเจ้ากำลังมองหาผู้ที่จะยอมรับสิทธิ์และใช้อำนาจที่พระองค์ทรงมอบให้นั้น อย่างที่พระเจ้าทรงเห็นท่าน โทรหาเราสิคะ 1800532402 แจกฟรีสำหรับทุกสายที่โทรเข้ามาค่ะ ในพระคัมภีร์ปฐมกาลมีบันทึก6วันแห่งการทรงสร้างของพระเจ้า และหลังจากที่พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งสำเร็จแล้ว พระเจ้าทรงหยุดพักในวันที่7และพระองค์ทรงอวยพรให้เป็นวันบริสุทธิ์ ด้วยเหตุนี้ ชาวยิวและคริสเตียนจึงเรียกวันที่7ว่าเป็นวันบริสุทธิ์ หรือวันสะบาโต คำว่าสะบาโตมาจากภาษาฮีบรู แปลว่าหยุดพัก และสะบาโตมีขึ้นครั้งแรกในสมัยของโมเสส ซึ่งพระเจ้าทรงประทานบัญญัติ10ประการให้กับชนชาติอิสราเอล เพื่อให้ชนชาติอิสราเอลนั้นหยุดพักในวันสะบาโต และให้ถือวันสะบาโตเป็นวันบริสุทธิ์เพื่อนมัสการพระเจ้า ดังนั้นวันสะบาโตจึงมีความสำคัญสำหรับชาวยิวและคริสเตียน ที่จะต้องหยุดพัก1วันของสัปดาห์คือวันอาทิตย์ เพื่อศึกษาพระคำของพระเจ้า นมัสการและรับการอวยพรจากพระเจ้า เราได้ให้สะบาโตของเราแก่เขา เป็นหมายสำคัญระหว่างเราและเขาทั้งหลาย เพื่อเขาจะทราบว่าเราคือพระเจ้า เป็นผู้กระทำให้เขาบริสุทธิ์